Okay, let's go.
วันนี้นะคะหมอขิมจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามกันจากหลังบ้านมาเยอะเลยว่าอายุ 30 ต้นๆเนี่ยสามารถร้อยไหมได้ไหมวันนี้คุณหมอฟางนะคะ จะมาเป็นตัวแทนสำหรับสาวๆวัย 30 ต้นๆถึง 30 ปลายๆเนี่ยสามารถร้อยไหมได้ไหม
Gotta get naughty, naughty, naughty. Boys say I'm a little salty, but they kinda like it when I get a little ballsy.
ซึ่งเทคนิควันนี้นะคะที่เราจะเลือกใช้เนี่ยจะเป็นเทคนิค ORV นะคะ จะเป็นเทคนิคเนี่ยที่ช่วยเก็บในเรื่องของกระเปาะแก้ม โดยกระเปาะแก้มเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เรามีไขมันตรงกระพุ้งแก้มตรงนี้เนาะซึ่งมันแบ่งเป็น 2 part เรียกว่า superior jaw กับ inferior jaw ค่ะ วันนี้เราก็จะจัดการทำการยกขึ้นไปด้วยการใช้ไหมอิตาลีนั่นเอง
Yeah, palsy, yeah. Naughty, yeah. Ballsy, yeah. Gotta get naughty.
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำหัตถการโปรแกรมร้อยไหมอิตาลีให้กับคุณหมอฟางนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการร้อยครั้งที่ 4 นะคะสำหรับคุณหมอฟาง หมอก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำตอบให้กับคนไข้ในกลุ่มอายุ 30 หรือว่าใครที่มีปัญหาหย่อนคล้อย แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังอายุไม่เยอะมาก สามารถทำโปรแกรมร้อยไหมได้ไหมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคำตอบค่ะ
Get a little ballsy, gotta level up, yeah. Gotta get naughty. They're allowed to leave when my legs get palsy. Yeah. Boys say I'm a little salty, but they kinda like it when I get.